สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเทรดออปชั่นนะครับ100ดอลลาร์เพื่อเป็น 1,000 เหรียญให้ได้นะครับหรือปั้นให้พอร์ต 1,000% นะครับก็จะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเนี่ยกลยุทธ์อะไรอย่างนะครับวันนี้ที่ผมอู้เมืองเพราะว่าผมขี้คร้านอู้ไทยเพราะมันอึดอัดแล้วก็แหมกำใส่ชุดพื้นเมืองตัวเองก็ต้องอู้เมืองนะครับ ผมเป็นคนเชียงใหม่นะ มาดูกันเลยนะฮะ อินดี้นะฮะอินดี้ที่ผมใช้อยู่นะครับจะเล่นอยู่2ตัวนั่นก็คือ RSI ค่ามาตรฐานปกติสุขนะครับต่อไปก็ Stochastic Oscillator ค่า533นะครับอันนี้ระบบมันเป็น1433นะครับเราปรับมัน นิดหน่อยนะครับ เป็น533ตะอี้แหละนะครับแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า มาดูสูตรนะครับ ผมจะเล่นแบบหมดอายุนะครับมาเล่นแบบจับเวลานะครับเพราะว่าขี้ค้านให้มันเลื่อมนะฮะให้มันจบพร้อมเพรียงกันทีเดียวนะครับ โอเค ไปที่นาฬิกานะครับแล้วก็ตั้งเวลาไว้ อันเนี้ยประมาณเล่น2นาทีเลยนะเนี่ยตอนนี้มัน บ่าย 2:19นะครับเพิ่งหมดตอนบ่าย 2:21นะครับไปหาระบบกู้ใหม่นะครับผมจะไปหาคู่ใหม่ คู่ที่มันกำลังเป็น oversold เลยอย่างเงี้ยครับผมก็กดไปก่อนนะครับ50ดอลลาร์ จะอี้ ผมกดไปขึ้นไปก่อนผมแย่นะฮะอันนี้คือไม้แย่เพราะว่า ตอนนี้มัน oversold หนักขนาดเลยนะครับแล้วผมจะมีการแก้จะใดนะครับอันนี้ผมเล่นหนึ่ง time frame 1นาทีนะครับ ลดลงฮะถ้าคิดว่าเขาลงไม้หนักแล้วเนี่ย all in ไปเกินนี้ลดพยายามลดไม้ลงน้อยๆลงนะครับบ้านจะมามีไม้ซอยคือซอยแล้วนะครับตอนนี้จะได้ก็หาเดฟ19วิสุดท้าย16 15แล้วนี่ ถ้าสมมติว่าตอนนี้มันได้ผมก็จะ follow ไปแฮมนะครับโอ้โห ว่าวิวว่าวิว 21ได้ก่อนได้มาแล้วครับจาก100เป็น45ดอลลาร์นะครับสหรัฐนี่ ต่อไปนะครับเราจะเล่นขึ้นไปแหมตัวมันย่อลงมาแล้วก็ใส่วิชามานขึ้นไปเน้นซอยไม้นะครับเน้นซอยไม้อันนี้ overbought oversold นะไม่ใช่ overbought oversold คือราคาเนี่ย บอกว่าอินดี้เนาะ stochastic ก็ดี RSI ก็ดีเปิ้ล oversold หนักขนาด หนักมากๆนะ ก็เลยต้องดีดสักแท่งหนึ่งแต่มูแท่งไหนแต่มีแน่ๆนั่นนะเวลาซอยไม้นี่ต้องให้มันย่อก่อนแล้วก็กดไปแหม เพราะว่าถ้าเรารอมันหมดเวลาเนี่ยมันจะต้องนับไปแหม2 นาที ผมอยากให้มันจบทีเดียวจบเลยนะครับสองแท่งไม้ซอยคือจบพร้อมไม้แรกเลยอันนี้เหลือ นาทีสุดท้ายนะครับฮูว่าจะขึ้นกันนะ พยายามจะปั้นให้ดีที่สุดนะครับเป้าผม 1,000 ดอลลาร์นะวันนี้ขึ้นไปแหมขึ้นไปแหมเลยขึ้นไปแหมแล้วพี่มี FC มาหลังไมค์ผมว่าพี่แทนปั้นพอร์ตจาก100 เหรียญไป 1,000 เหรียญให้ดูกันหมอ วันนี้จะลองปั้นให้พอนะครับ เหมือนเมินเตื้อนะครับแต่มันยากนะเอาแต่มันค่อนข้างยากมากสำหรับตัวผม <laughs> ปั้นได้แล้วก็ล้างละ <laughs> นั่นนะโอ้ยเนาะ เขาแค่หูไงว่าผมเล่นเทคนิคเนี่ยนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผม จะโชว์ เทพเพื่อพอ ก็140เหมือนเดิมโอเคตอนนี้นะครับผมได้มา140เหรียญละนะ ก็ไปหาคู่ใหม่ละพอก่อนนะครับไปหาคู่ใหม่เลยนะครับนี่ทองมาสุดยอดผมจะใส่ไป140เหรียญเลย สุดสุดสุดอันนี้มันสุดมากๆนะครับ มากอยพอ ถ้าผมได้ก็ได้แน่นอนนี่126นะครับ126ดอลลาร์ โซบรัมเรือนะครับ สโตนี้เปิ้ลตัดไปละแต่ไอซ์กำลังแหวงขึ้นนะครับอันไหนจังหวะไหนผมมั่นใจนี่ผมชอบ all in เลยนะครับปั้นพอร์ต คือมันต้องเป็นเงินที่ยอมสูญเสียได้นะครับไม่ใช่ว่าเงินที่เอามากินมาใจมาเล่นนี่ไม่ได้เรื่องนะฮะ เดี๋ยวต้องปิดไปกินมาม่าใหม่นะสุดๆนี่ถ้ามันยังย่ออยู่นะผมจะกดขึ้นไปแหมขึ้นไปขึ้นไปคือผมได้หายใจหน่อยเหรอคือผมได้หายใจหน่อย ขึ้นไปแหมคือผมได้หายใจหน่อยคือผมได้หายใจหน่อย นั่นนะ กดไป follow ไปแหม follow ไปแหม น่าจะขึ้นอีกแท่งหนึ่งนะผมคิดว่านะน่าจะขึ้นแหมแท่งหนึ่ง ลงมาเดี๋ยวก็ต้องซอยแหมกำ เพราะไอ้ใจมันจมขนาดเลยนะฮะจมมากๆเนี่ยถ้าขึ้นแท่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนคู่แล้วเพราะว่ามันเด้งไปแล้วนะครับนั่นเนาะนั่นเนาะดีมากๆเลยลูกพี่ขึ้นไปให้มันหลุดโลกแหมแท่งเดียวรู้เรื่องเล่นจังหวะเดียวนะเล่น oversold อย่างเดียวเลย โอ้ถ้าจะงามหลายๆนะฮะ5 4 3 2 1 0เรียบร้อยก็ได้มา392ดอลลาร์ตอนนี้ นะครับกำไร 200% ละ หาคู่ใหม่เอาให้ได้ 1,000% ให้ได้นะครับวันนี้โมกับ FC ไว้ละต้องเนี้ยให้ได้ไปหากู้เงินก่อนนะครับ หากู้ผมชอบหากู้ที่มัน กู้เก่ามาเอากู้ที่มัน 90% 87นี่เหมาะโอ้อันนี้ไม่ได้จ้ะสองอันนี้ไม่ได้เพราะมันเหมาะบอสถึงกู้นะครับ EG แมวนะ คู่นี้กัน เดี๋ยวผมจะลงไป 90แย่ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเตรียม ถ้ามันลากขึ้นไปจะออินละ รู้มันว่ามันจะต้องลงแน่นอน รู้ว่ามันจะต้องลงนะครับ เกี่ยวอุ้ยเอาได้ดีวะ ต้องทำเหมือนกันแป๊บนึง ไม่แย่ไม่แย่เอาเศษไปเล่นนะฮะ ดีดีดีข้างหน้าจะลงมาก็ได้โอ้ได้73ดอลอันนี้เหมาะขนาดครับเป็นบอสทั้งกู้นะบอสทั้งกู้เลย นิดเดียวเท่านั้นนิดเดียว ลงสวยลงสวยโอ้ได้ปลายยอดเลยครับ สุดๆแม่นมากๆเลยครับเทคนิคนี้สุดยอดแต่เรียบร้อยได้มา466แล้วนะเหลี่ยมเกิงตาม โอ้สุดยอด มา นะฮะกู้เงินก่อนทุกคนดูนะครับอันนี้คู่ AUD JPY นะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันหมดแถมแท่งหนึ่งนะครับผมจะเล่นลง ทันที อันนี้ลงไป300เพราะว่ามันเป็นแบบบอสมากเลยนะ บอสแบบเลี้ยงดิ166นั่นนะลงไปเหีย สดๆอ๋อบังคับเล่นนี่วะ เนี่ย เล่นไป4นาทีโอเคอันนี้ผมจะเล่นแบบ scalping นะครับ ตอนเนี้ย ถ้าผมปิดตอนนี้ผมจะได้3เหรียญ มันต้องรอให้มันลงเยอะๆนะครับ แล้วก็ค่อยปิดเอากำไรนะครับยิ่งเวลาเหลือน้อยลงนะครับไอการปิด scalping นะครับมันก็จะหนักขึ้นนะครับเนี่ยมันปิดคำสั่งเนี่ยมันยังเป็นสีแดงอยู่เลยถ้ามันเป็นสีเขียวเมื่อใดนี่จะได้ตัดขายได้เร็วขึ้นนะนี่ต้องรออย่างเดียวเลยดูโดยรวมแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนจะลงนะครับตัดขายไม่ได้แล้ว ต้องรอให้มันลงเยอะๆนะครับ โอ้ยเนาะโอ้ สุดๆหมดเวลาพร้อมกัน สู้ๆครับสู้ๆ5นาทีนี่มันดีอยู่อย่างคือมันมีเวลาซอยมาได้นานขึ้นนะครับลงมาเหียลูกพี่ลงมาจะได้ตัดขายกันเตือนแล้วลงมาสิลูกพี่นี่ไม้บนบวกละไม้ล่างมาบวกจ้ะโอ้สวยสวยมันแนะนำให้มือใหม่เล่นแบบ all in G นะครับเพราะมันเสี่ยงมากนะครับมันขึ้นอยู่กับความชำนาญเนอะมันต้องแบบคนที่ยอมเสียได้ก็มาเป็นอย่างนะครับนาทีสุดท้ายแล้วนะถ้าผมได้ก็ได้แหมประมาณสัก700-800นะครับแล้วก็เล่นแหมเทรดสักดีล2ดีลกับ $1,000 สู้ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนาทีสุดท้ายมันมือปิดแล้วเฮ้ย มือปิดขายแล้ว เยี่ยมโอ้839แล้วเห็นไหมเดียว หากู้ใหม่นะครับหากู้ใหม่ก่อนโอ้อีบ่ได้ครับ RSI มันอยู่กึ่งกลาง อันนี้ก็ไม่ได้ สังเกตว่าผมเทรดเนี่ยก็เล่นระบบเดิมๆนะครับวัดโซนึกเห็นพ้องต้องกันอย่างเดียวเลยแต่ผมเล่นง่ายไปหน่อยก็คือใส่ทีละเกิงนะครับ บ่ค่อยฉลาดอะไร <laughs> บอลลวกเพื่อเขาเทรดแบบบอลลวกนะฮะ แต่ผมมั่นใจในตัวเก่าสูงเกินไปนี่คือการยีโก้หนักหน่อยแต่ว่าผมนะผมรู้สึกว่ามันจะลงอ่ะ <laughs> ก็กันไม้ซอยหน่อย นะครับแต่เพื่อนๆมือใหม่แนะนำให้เล่นเหมือนผมจะอีนะฮะก็คือแบ่งไม้ซอยสัก5 ถึง 10 ไม้ก็ยังแควนนะครับโอเค ผมมีอย่าง trick หนึ่งนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆ trick หนึ่งอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับอันนี้ผมยอมรอมันย่อขึ้นแล้วก็กดลงเดี๋ยวผมจะมาบอกเพราะอะไร ทำไมผมถึงกดลง เพราะว่า Sto เนี่ยอันดับแรกมันตัดกันแล้วนะครับอันดับ2ก็คือว่าตัว RSI เนี่ยมันติดต้านตรงนี้นะติดต้านผมก็เลยคิดว่ามันจะต้อง ลง ไปตาม Sto นิดหน่อยแล้วก็แหวงขึ้นข้างหน้าหมายถึงว่ามันจะ rebound แท่งหน้าแหละก็เลยอาศัยจังหวะช่วงที่มันย่อกันสักแท่งหนึ่ง อันนี้ เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับแต่ก็ถ้าเพื่อนๆจับ trick ได้ก็ลองไปนำไปใช้ดูนะครับ ถ้าผมได้ก็พอละนะครับก็ถือว่า 1,000 ดอลลาร์ละ 1,000% เหนื่อยนะพูดตรงๆเหนื่อยมากๆตรง50เส้น50มันเป็นเส้นต้านได้ด้วยนะบางคนอาจจะบอกหูเนาะลงมาสิลูกพี่ลงมาลงมาลงมาหน่อยสักหน่อยจึ๊กนึงก็ยังดีนี่เดี๋ยวแท่งหน้ามันจะ rebound ละเป็นไปได้ครับ นี่โอเคทุกคนตอนนี้นะสตางค์ผมมีอยู่ 1,187 ดอลลาร์อันนี้ปั้นจาก100เหรียญนะครับมา 1,000 โคตรโหด <laughs> ก็อาจจะเป็นคลิปที่เมินหน่อยเนอะหรือนานหน่อยนะฮะ ก็บอกเหมือนกันว่าเพื่อนๆจะสามารถไปต่อยอดได้ก่อนนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถาม ก็จะได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับบอกว่า หรือใช้แล้วได้ผลไม่ work ยังไงหรือ work ยังไงก็ ลองมาพิมพ์คอมเมนต์ดูนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบตั้งแต่ต้นฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official ด้วยนะครับจะได้บ่พลาดวิดีโอแนวทางการเทรดดีๆจะอี้นะครับ แล้วปะกันใหม่เนอะในวัน ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะหาอย่างมาทำให้มันตื่นเต้นเร้าใจจะอี้แหมนะครับโอเค สำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่ม Telegram นะครับไปที่ใต้ description นี้นะครับก็จะมีคำว่ากลุ่ม Telegram ต้องดาวน์โหลดแอป Telegram กันก่อนแล้วก็กดเข้าไปเลยมาจอยกันอยากมาให้ผมนำเทรดสด ไปเจอกันที่นั่นนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ